ทำไมคนที่เป็น Starseed มักเจอชีวิตยากตั้งแต่เด็ก ทั้งที่ไม่เคยทำร้ายใคร คนที่เป็น Starseed มักรู้สึกว่าชีวิตยากตั้งแต่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองต่างจากคนอื่นตรงไหน ความยากนั้นไม่ใช่แค่เรื่องเงิน เรื่องงาน หรือเรื่องโอกาสในชีวิต แต่เป็นความรู้สึกลึกๆว่า โลกใบนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้เราอยู่ได้อย่างสบายใจตั้งแต่ต้น เหมือนต้องพยายามปรับตัวตลอดเวลา ทั้งที่ไม่ได้รู้สึกว่าอยากแข่งขัน อยากเอาชนะ หรืออยากพิสูจน์อะไรกับใครเลย ระบบของโลกใบนี้ สอนให้ต้องรีบ ต้องเก่ง ต้องแข็ง ต้องสู้ แต่จิตวิญญาณของ Starseed กลับมาพร้อมความอ่อนไหว ความรู้สึก และการรับรู้ที่ลึกกว่าปกติ ตั้งแต่เด็ก หลายคนรู้สึกว่าตัวเองคิดไม่เหมือนคนรอบข้าง รู้สึกสงสารคนง่าย รู้สึกเจ็บแทนคนอื่น รู้สึกไม่สบายใจกับความรุนแรง การเอาเปรียบ หรือการแข่งขัน ทั้งที่คนรอบตัวมองว่านั่นคือเรื่องธรรมดาของโลก เมื่อจิตวิญญาณแบบนี้ต้องมาใช้ชีวิตในระบบที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัว ความขาดแคลน และการเปรียบเทียบ ชีวิตจึงรู้สึกหนักโดยไม่รู้สาเหตุ หลายคนพยายามฝืนตัวเองให้เข้ากับสังคม พยายามทำตัวให้เหมือนคนอื่น พยายามคิดให้แข็ง พยายามไม่รู้สึกมากเกินไป แต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งเหนื่อย เพราะมันไม่ใช่ธรรมชาติของจิตวิญญาณนี้ Starseed ไม่ได้เกิดมาเพื่อเอาชนะใคร แต่เกิดมาพร้อมพลังของความเข้าใจและการเชื่อมโยง เมื่อโลกสอนให้ตัดขาดจากความรู้สึก การมีอยู่ของคนกลุ่มนี้จึงเหมือนคนแปลกหน้าในบ้านที่ไม่ใช่ของตัวเอง ชีวิตที่ยากของ Starseed จึงไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เป็นผลจากการที่จิตวิญญาณต้องใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ขัดกับแก่นแท้ของตัวเองตั้งแต่วันแรก หลายคนเติบโตมากับคำสอนที่บอกว่า อย่าคิดมาก อย่าอ่อนแอ อย่ารู้สึกเยอะ แต่สำหรับ Starseed การไม่รู้สึกคือการปิดพลังตัวเอง เมื่อถูกกด ถูกทำให้ไม่เป็นที่ยอมรับ หรือถูกมองว่าแปลก ความรู้สึกผิดในตัวเองจึงค่อยๆก่อตัว หลายคนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงเข้ากับโลกนี้ไม่ได้ ทั้งที่พยายามแล้ว ความยากอีกอย่างคือ Starseed มักรับพลังงานรอบตัวได้มากกว่าคนทั่วไป ความเครียด ความโกรธ ความเศร้า หรือบรรยากาศตึงเครียดในบ้านหรือที่ทำงาน จะส่งผลกับใจและร่างกายโดยตรง ทำให้รู้สึกเหนื่อยง่าย หมดพลังง่าย หรือรู้สึกไม่อยากอยู่ในที่ที่คนอื่นอยู่ได้ตามปกติ คนรอบข้างอาจมองว่าอ่อนแอหรือคิดมาก แต่ความจริงคือ ระบบประสาทและการรับรู้ของ Starseed ทำงานละเอียดกว่า พออยู่ในโลกที่เสียงดัง วุ่นวาย และเต็มไปด้วยแรงกดดัน ชีวิตจึงรู้สึกหนักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายคนจึงเจอชีวิตยากในรูปแบบที่อธิบายไม่ได้ ตั้งแต่ความรู้สึกไม่เป็นที่ต้องการในครอบครัว ความรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกในสังคม ไปจนถึงการไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร ทั้งที่ภายนอกดูเหมือนทุกอย่างปกติ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้าย แต่เป็นแรงผลักให้จิตวิญญาณเริ่มตั้งคำถามกับโลก เริ่มมองลึกกว่าสิ่งที่ถูกสอนมา และเริ่มแสวงหาความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ เมื่อ Starseed ยังไม่รู้ตัว ชีวิตจะเหมือนถูกบังคับให้เดินผิดทางซ้ำๆ เหนื่อยซ้ำ เจ็บซ้ำ และรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับโลกนี้ แต่ทั้งหมดนั้นคือกระบวนการที่ทำให้วันหนึ่ง จิตวิญญาณเริ่มตื่น เริ่มหยุดโทษตัวเอง และเริ่มเข้าใจว่า ความยากที่ผ่านมา คือสัญญาณว่าตัวเองไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเดินตามระบบเดิมของโลกนี้ตั้งแต่ต้น ตรงนี้เองที่ชีวิตของ Starseed เริ่มเปลี่ยนจากการพยายามเอาตัวรอด มาเป็นการเริ่มฟังเสียงข้างใน เริ่มยอมรับความแตกต่าง และเริ่มเข้าใจว่าความรู้สึกที่เคยถูกมองเป็นจุดอ่อน แท้จริงแล้วคือพลังที่โลกใบนี้ขาดหายไป และกำลังรอให้ใครบางคนกล้ากลับมาเป็นตัวเองอย่างแท้จริง หนึ่งในบททดสอบที่หนักที่สุดของคนที่เป็น Starseed คือการถูกบังคับให้เรียนรู้การยืนด้วยตัวเอง ตั้งแต่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมชีวิตต้องโหดกับเราขนาดนี้ หลายคนไม่ได้เติบโตมากับความรู้สึกว่ามีใครคอยประคองใจอย่างแท้จริง แม้จะมีครอบครัว มีคนอยู่รอบตัว แต่กลับรู้สึกว่าความรู้สึกของตัวเองไม่มีที่ว่าง ไม่มีพื้นที่ให้พูด ไม่มีใครฟังแบบเข้าใจจริง สิ่งที่เจ็บไม่ใช่การอยู่คนเดียว แต่คือการอยู่ท่ามกลางผู้คน แล้วรู้สึกว่าไม่มีใครเห็นตัวตนข้างในเลย Starseed มักถูกผลักให้ต้องรับมือกับอารมณ์ของตัวเองเร็วเกินวัย ต้องคิด ต้องแก้ปัญหา ต้องปลอบใจตัวเอง ทั้งที่ลึกๆยังเป็นเด็กที่ต้องการความเข้าใจ ชีวิตไม่ได้สอนให้พึ่งใครได้อย่างสบายใจ เพราะทุกครั้งที่คาดหวังจะเข้าใจ กลับต้องผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนจิตใจเรียนรู้ว่า การฝากความหวังไว้กับใคร คือความเสี่ยง ความรู้สึกนี้ไม่ได้ทำให้กลายเป็นคนเย็นชา แต่ทำให้กลายเป็นคนที่ระวังใจลึกมาก การไม่มีใครเข้าใจ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีใครรัก แต่คือไม่มีใครรับรู้ในระดับเดียวกัน Starseed มักรู้สึกได้มากกว่าที่พูดออกมา และพูดออกมาน้อยกว่าที่รู้สึก ความลึกนี้ทำให้การสื่อสารกับคนรอบตัวไม่ง่าย หลายครั้งเมื่อพยายามอธิบาย กลับถูกมองว่าอ่อนไหวเกินไป คิดมากเกินไป หรือจริงจังกับชีวิตเกินความจำเป็น คำพูดเหล่านี้ค่อยๆสะสมเป็นบาดแผลเงียบ ที่ทำให้ Starseed เริ่มถอยกลับเข้าข้างใน และเลือกที่จะรับมือกับทุกอย่างคนเดียว ชีวิตจึงจัดบทเรียนให้ต้องยืนให้ได้ด้วยพลังภายในก่อนเสมอ ไม่ใช่เพราะจักรวาลใจร้าย แต่เพราะถ้ายังยึดติดกับการรอให้ใครเข้าใจ พลังแท้จริงจะไม่มีวันถูกปลุกขึ้นมา Starseed ถูกฝึกให้ฟังเสียงของตัวเองก่อนเสียงของโลก ถูกฝึกให้เชื่อความรู้สึกภายใน มากกว่าการขอการยืนยันจากภายนอก และถูกฝึกให้รับผิดชอบชีวิตของตัวเอง โดยไม่รอให้ใครมาบอกว่าควรเดินไปทางไหน ความโดดเดี่ยวในชีวิตของ Starseed จึงไม่ใช่โทษ แต่เป็นเครื่องมือ มันทำให้เกิดพื้นที่ว่างที่ไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีความคาดหวังจากใคร และไม่มีบทบาทที่ต้องเล่นเพื่อเอาใจคนอื่น ในความว่างนั้น Starseed เริ่มได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น เริ่มรู้ว่าตัวเองรู้สึกอะไร ต้องการอะไร และไม่ต้องการอะไร แม้ช่วงแรกจะเจ็บ จะเหงา และจะสับสน แต่การอยู่กับตัวเองอย่างซื่อสัตย์คือจุดเริ่มต้นของพลังที่แท้จริง หลายคนผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกว่าทำไมชีวิตถึงไม่ให้ใครมาช่วยเลย ทั้งที่ตัวเองไม่เคยขออะไรมาก แค่ขอความเข้าใจสักนิด แต่ชีวิตกลับเลือกที่จะไม่ส่งใครมา บทเรียนนี้สอนให้ Starseed หยุดรอ หยุดหวัง และหยุดฝากความหมายของชีวิตไว้กับคนอื่น เมื่อหยุดรอ พลังจะค่อยๆกลับมาอยู่ที่ตัวเอง เมื่อหยุดหวัง พลังจะไม่กระจายออกไป และเมื่อหยุดฝาก ความมั่นคงภายในจะเริ่มก่อตัว การยืนด้วยตัวเองไม่ได้ทำให้ Starseed แข็งกระด้าง แต่ทำให้ลึกและมั่นคงขึ้น ความเข้าใจที่เคยรอจากคนอื่น กลายเป็นความเข้าใจที่มอบให้ตัวเองก่อน ความเมตตาที่เคยขอจากภายนอก กลายเป็นความอ่อนโยนที่หันกลับมาดูแลใจตัวเอง และความรักที่เคยแสวงหา กลายเป็นความรู้สึกว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องถูกเข้าใจจากทุกคนเพื่อมีคุณค่า เมื่อ Starseed ผ่านบทเรียนนี้ไปได้ จะเริ่มมองเห็นความหมายของความโดดเดี่ยวในอดีตอย่างชัดเจน มันคือช่วงเวลาที่จิตวิญญาณถูกฝึกให้ยืนอย่างอิสระ ไม่ผูกติดกับใคร ไม่หลงทางตามเสียงคนอื่น และไม่หลงลืมตัวเองเพียงเพื่อให้เข้ากับโลกภายนอก ชีวิตที่ยากเพราะไม่มีใครเข้าใจ กลับกลายเป็นรากฐานที่ทำให้ Starseed เข้าใจผู้อื่นได้ลึก โดยไม่ต้องสูญเสียตัวเองอีกต่อไป อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนที่เป็น Starseed มักเจอชีวิตยาก คือการที่การถูกปฏิเสธ กลายเป็นบทเรียนแรกของชีวิต ตั้งแต่ยังไม่รู้ความ หลายคนเติบโตมากับความรู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะทำไม่ดี แต่เพราะความเป็นตัวตนข้างในไม่เข้ากับความคาดหวังของคนรอบตัว บางคนถูกปฏิเสธผ่านคำพูด บางคนถูกปฏิเสธผ่านสายตา บางคนถูกปฏิเสธผ่านความเงียบ แต่ความรู้สึกนั้นชัดเจนเสมอ คือความรู้สึกว่าเราไม่ใช่แบบที่เขาอยากให้เป็น Starseed มักรับรู้การปฏิเสธได้ลึกกว่าคนทั่วไป เพราะไม่ได้รับแค่เหตุการณ์ แต่รับพลังงานของมันเข้าไปด้วย การไม่ถูกเลือก การไม่ถูกฟัง การไม่ถูกเชื่อ หรือการถูกมองข้าม สะสมกลายเป็นบาดแผลที่ฝังอยู่ในใจ โดยไม่รู้ตัว หลายคนโตมากับความพยายามที่จะปรับตัวให้เป็นที่ยอมรับ พยายามเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับครอบครัว สังคม หรือความสัมพันธ์ แต่ยิ่งพยายามยิ่งรู้สึกว่าตัวเองหายไปทีละนิด การถูกปฏิเสธในชีวิตของ Starseed ไม่ได้มาเพราะโชคร้าย แต่เป็นกระบวนการที่บังคับให้จิตวิญญาณเริ่มตั้งคำถามกับโลกภายนอก ถ้าทุกอย่างในชีวิตง่าย ได้รับการยอมรับ และเดินตามเส้นทางที่คนอื่นวางไว้ Starseed จะไม่มีวันหันกลับมาฟังเสียงข้างในของตัวเอง บทเรียนของการถูกปฏิเสธ จึงทำหน้าที่ตัดขาดจากการพึ่งพาการยอมรับภายนอก อย่างรุนแรงและตรงไปตรงมา หลายคนรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยพอดีสำหรับใคร อยู่ที่ไหนก็เหมือนเกิน อยู่ตรงไหนก็เหมือนไม่ใช่ ความรู้สึกนี้ทำให้เกิดความสับสนในตัวตน บางคนเริ่มตั้งคำถามว่าตัวเองมีคุณค่าจริงหรือเปล่า บางคนเริ่มโทษตัวเองว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ และบางคนเลือกที่จะกดความรู้สึกของตัวเองลงลึกๆ เพื่อเอาตัวรอดในโลกที่ไม่เปิดพื้นที่ให้ความเป็นตัวเอง แต่การถูกปฏิเสธคือประตูบานแรกของการตื่นรู้ เพราะมันทำให้ Starseed ไม่มีที่ให้เกาะนอกจากข้างใน เมื่อไม่มีใครยืนยันคุณค่าให้ เมื่อไม่มีใครเลือก เมื่อไม่มีใครเข้าใจ จิตวิญญาณจะเริ่มตั้งคำถามที่ลึกขึ้นว่า ถ้าไม่มีใครยอมรับ เราจะยังยอมรับตัวเองได้ไหม ถ้าไม่มีใครเลือก เราจะเลือกตัวเองได้หรือเปล่า และถ้าโลกนี้ไม่เห็นเรา เราจะยังเห็นคุณค่าของการมีอยู่ของตัวเองหรือไม่ หลายคนผ่านช่วงเวลาที่พยายามเอาชนะการถูกปฏิเสธ ด้วยการพิสูจน์ตัวเอง ทำงานหนักขึ้น เก่งขึ้น ดีขึ้น หรือยอมเสียตัวตนบางส่วนเพื่อได้รับการยอมรับ แต่บทเรียนของ Starseed จะไม่จบตรงนั้น ชีวิตก็จะพาไปเจอสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่ายังไม่พออยู่ดี เพื่อบอกให้เข้าใจว่าการยอมรับจากภายนอก ไม่ใช่คำตอบของจิตวิญญาณนี้ เมื่อเวลาผ่านไป การถูกปฏิเสธซ้ำๆ จะค่อยๆทำให้ Starseed เหนื่อยกับการวิ่งไล่ตามความคาดหวังของคนอื่น และเริ่มหันกลับมาถามตัวเองว่า จริงๆ แล้วอยากเป็นใคร อยากใช้ชีวิตแบบไหน และอยากรักษาความรู้สึกอะไรไว้ในใจ ความเจ็บที่เคยเกิดจากการไม่ถูกเลือก เริ่มกลายเป็นแรงผลักให้เลือกตัวเองเป็นครั้งแรกอย่างจริงจัง การตื่นรู้จึงไม่ได้เริ่มจากการเข้าใจโลก แต่เริ่มจากการเข้าใจความเจ็บของตัวเอง การยอมรับว่าการถูกปฏิเสธ ไม่ได้แปลว่าไร้ค่า แต่แปลว่าเส้นทางชีวิตของเราจะไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ และเมื่อยอมรับตรงนี้ได้ พลังที่เคยสูญเสียไปกับการขอการยอมรับ จะค่อยๆกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างเงียบๆ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนที่เป็น Starseed มักเจอชีวิตยาก คือความยากทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการสลายตัวตนเก่าที่โลกสร้างขึ้นมาให้เร็วที่สุด ชีวิตของ Starseed ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เดินตามบทบาทเดิมๆของโลกอย่างราบรื่น เพราะถ้ายังสวมตัวตนเดิมอยู่ จิตวิญญาณจะไม่สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างแท้จริง ตัวตนที่โลกสร้างขึ้นมานั้น เต็มไปด้วยความกลัว ความคาดหวัง และเงื่อนไขของการมีคุณค่า ซึ่งขัดกับแก่นแท้ของจิตวิญญาณ Starseed โดยตรง ตัวตนเก่าที่ต้องถูกสลาย ไม่ได้หมายถึงแค่บทบาททางสังคม เช่น ลูกที่ดี คนที่ประสบความสำเร็จ หรือคนที่ถูกยอมรับ แต่หมายถึงกรอบความคิดทั้งหมดที่ผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับสิ่งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเงิน ความรัก การยอมรับ หรือสถานะในสังคม Starseed หลายคนถูกผลักให้ต้องเผชิญกับการสูญเสียซ้ำๆในชีวิต ทั้งการสูญเสียความมั่นคง ความสัมพันธ์ ความฝัน หรือภาพลักษณ์ของตัวเองที่เคยยึดถือ สิ่งเหล่านี้ทำให้รู้สึกเหมือนชีวิตพัง ทั้งที่ความจริงแล้วกำลังเกิดการรื้อโครงสร้างภายในอย่างลึกซึ้ง ความยากในชีวิตของ Starseed มักมาในช่วงที่กำลังพยายามสร้างตัวตนให้เข้ากับโลก ยิ่งพยายามยึดบทบาทเดิม ยิ่งถูกชีวิตกระแทกแรงขึ้น เพราะจักรวาลไม่ได้ต้องการให้จิตวิญญาณนี้เก่งขึ้นในระบบเดิม แต่ต้องการให้หลุดออกจากระบบนั้นต่างหาก หลายคนจึงเจอเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกหมดแรง หมดไฟ หรือหมดความหมายกับสิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญ ความสำเร็จที่เคยอยากได้ กลับไม่ทำให้ใจอิ่ม ความรักที่เคยวิ่งหาไม่ทำให้รู้สึกเติมเต็ม และเส้นทางที่เคยเชื่อมั่น กลับพาไปสู่ความว่างเปล่า การสลายตัวตนเก่าเป็นกระบวนการที่เจ็บ เพราะมันเหมือนการตายทั้งเป็น Starseed หลายคนผ่านช่วงที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่รู้ว่ากำลังเดินไปทางไหน และไม่รู้ว่าชีวิตจะเหลืออะไรให้ยึดถือ ความรู้สึกหลงทางนี้ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือช่วงสูญญากาศที่จำเป็น เพื่อให้จิตวิญญาณได้ปลดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปทีละชั้น ในช่วงนี้หลายคนรู้สึกโดดเดี่ยว เหนื่อยล้า และตั้งคำถามกับการมีอยู่ของตัวเองอย่างลึกที่สุด โลกสอนให้สร้างตัวตน แต่เส้นทางของ Starseed คือการถอดตัวตนออก ความยากในชีวิตจึงทำหน้าที่เหมือนแรงกด ที่ค่อยๆบีบให้สิ่งที่ไม่จริงหลุดออกไป เมื่อไม่มีอะไรให้ยึด ไม่มีบทบาทให้เล่น และไม่มีภาพลักษณ์ให้รักษา จิตวิญญาณจะเริ่มเปลือยเปล่า และในความเปลือยเปล่านั้นเอง พลังแท้จริงจึงเริ่มเผยตัว หลายคนอาจสังเกตว่า หลังผ่านช่วงชีวิตที่หนักหนา ตัวเองเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่เคยกลัวกลับไม่กลัวเหมือนเดิม สิ่งที่เคยต้องการกลับไม่จำเป็นอีกต่อไป นี่ไม่ใช่เพราะใจแข็งขึ้น แต่เพราะตัวตนที่เคยยอมจำนนต่อโลกถูกสลายไปแล้ว เหลือเพียงการรับรู้ที่ซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น ความยากจึงไม่ได้มาเพื่อทำให้ Starseed เจ็บปวดอย่างไร้ความหมาย แต่มาเพื่อเร่งกระบวนการตื่นรู้ให้เกิดขึ้นเร็วและลึกกว่าคนทั่วไป หากไม่มีความยาก ตัวตนเก่าจะยังคงอยู่ และจิตวิญญาณจะไม่สามารถก้าวออกมาทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างอิสระ เมื่อการสลายตัวตนเริ่มเกิดขึ้น Starseed จะค่อยๆรู้สึกว่า แม้ชีวิตจะยังไม่ง่าย แต่ใจกลับเบาขึ้น เพราะไม่ต้องแบกสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป ในจุดนี้เองที่หลายคนเริ่มเข้าใจว่า ชีวิตที่เคยคิดว่าพัง แท้จริงแล้วกำลังถูกจัดระเบียบใหม่จากภายใน และความยากทั้งหมดที่ผ่านมา คือแรงผลักที่ทำให้จิตวิญญาณ หลุดพ้นจากกรอบเดิม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินบนเส้นทางที่สอดคล้องกับความจริงของตัวเองมากขึ้น
Starseed มักเจอชีวิตยาก คือการที่ชีวิตพาให้ต้องเรียนรู้ความรักจากภายใน ไม่ใช่จากการพึ่งพาคนอื่นตั้งแต่ต้น เส้นทางของ Starseed มักไม่ได้เริ่มต้นด้วยความรักที่มั่นคง หรือปลอดภัยอย่างที่ใครหลายคนได้รับ หลายคนเติบโตมากับความรักที่มีเงื่อนไข ความรักที่ต้องแลกด้วยการเป็นในแบบที่คนอื่นต้องการ หรือความรักที่มามาหายหาย จนจิตใจไม่เคยรู้สึกมั่นคงอย่างแท้จริง ความยากนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะ Starseed ไม่คู่ควรกับความรัก แต่เพราะจิตวิญญาณนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ยึดชีวิตไว้กับใครคนใดคนหนึ่ง ความสัมพันธ์ในชีวิตของ Starseed มักเข้ามาเพื่อสอน ไม่ได้เข้ามาเพื่ออยู่ตลอดไป หลายคนจึงผ่านความรักที่ทำให้เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผ่านความคาดหวังที่ไม่สมหวัง ผ่านการให้มากกว่าที่ได้รับ และผ่านการพยายามรักษาความสัมพันธ์ ทั้งที่ต้องแลกกับการทิ้งตัวเองไปทีละนิด ในช่วงแรก Starseed มักเข้าใจว่าความรักคือการถูกรัก การถูกเลือก และการมีใครสักคนเห็นคุณค่า แต่ชีวิตจะค่อยๆ พาไปเจอสถานการณ์ที่ทำให้เห็นว่า ต่อให้มีคนอยู่ข้างๆ ใจกลับยังรู้สึกว่างเปล่า ต่อให้ทุ่มเทแค่ไหน ก็ยังไม่รู้สึกปลอดภัยจริง และต่อให้พยายามยึดใครไว้ ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงการสูญเสียได้ บทเรียนเหล่านี้ทำให้เริ่มตั้งคำถามว่า ความรักที่ตามหาจริง ๆ แล้วอยู่ที่ไหน Starseed มักดึงดูดความสัมพันธ์ที่สะท้อนบาดแผลภายใน เพราะจิตวิญญาณต้องการเห็นความจริงของตัวเองอย่างชัดเจน ความสัมพันธ์เหล่านี้อาจเต็มไปด้วยความไม่สมดุล การไม่ถูกเห็น การไม่ถูกเลือก หรือการต้องแบกรับอารมณ์ของอีกฝ่ายอยู่ฝ่ายเดียว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่เป็นกระจกที่ทำให้ Starseed เห็นว่า ตัวเองกำลังมองหาความรักจากภายนอก เพื่อเติมช่องว่างข้างในที่ยังไม่ได้รับการดูแล เมื่อความสัมพันธ์พังลง หรือเมื่อความรักไม่เป็นไปอย่างที่หวัง Starseed มักรู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้เผชิญหน้ากับตัวเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความเจ็บตรงนี้ไม่ใช่แค่การเสียคนรัก แต่คือการเสียภาพฝันที่คิดว่าจะมีใครสักคนมาช่วยเยียวยาทุกอย่างแทนเรา ชีวิตจงใจพาให้ความฝันนั้นพัง เพื่อให้เห็นว่าไม่มีใครสามารถทำหน้าที่นั้นแทนเราได้จริง การเรียนรู้ความรักจากภายในจึงเป็นกระบวนการที่เจ็บ แต่จำเป็น Starseed ถูกบังคับให้หยุดวิ่งหาความรักจากคนอื่น และหันกลับมาดูแลหัวใจของตัวเองอย่างจริงจัง เริ่มตั้งคำถามว่าทำไมถึงยอมทน
ทำไมถึงให้เกินขอบเขต และทำไมถึงกลัวการอยู่คนเดียว บทเรียนนี้ทำให้ Starseed ค่อยๆ เรียนรู้การวางขอบเขต การเลือกตัวเอง และการไม่ยอมแลกคุณค่าของตัวเองกับเศษเสี้ยวของความรัก เมื่อเริ่มรักตัวเองจริง ๆ ความสัมพันธ์ภายนอกจะเริ่มเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะจิตวิญญาณไม่ยอมรับความรักที่ไม่สอดคล้องกับตัวเองอีกต่อไป
สิ่งที่เคยทนได้จะทนไม่ได้ สิ่งที่เคยยอมจะไม่ยอม และสิ่งที่เคยกลัวว่าจะเสียจะไม่กลัวเหมือนเดิม เพราะได้เรียนรู้แล้วว่า การอยู่กับตัวเองอย่างซื่อสัตย์มีค่ามากกว่าการมีใครสักคน แต่ต้องทิ้งหัวใจของตัวเองไว้ข้างหลัง ชีวิตจึงดูเหมือนยากสำหรับ Starseed ในเรื่องความรัก เพราะเส้นทางนี้ไม่ได้พาไปหาการพึ่งพา แต่พาไปหาความสมบูรณ์จากภายใน และเมื่อพลังความรักเริ่มไหลจากข้างใน ความสัมพันธ์ที่เข้ามาหลังจากนั้น จะไม่ใช่เพื่อเยียวยาบาดแผล แต่เพื่อเดินเคียงข้างบนพื้นฐานของความจริง และความเข้าใจที่ลึกกว่าเดิม Starseed มักเจอชีวิตยากคือความโดดเดี่ยว ถูกออกแบบมาเป็นบททดสอบหลักของเส้นทางจิตวิญญาณนี้ ไม่ใช่ความจน ไม่ใช่ความล้มเหลว และไม่ใช่การไม่มีโอกาส แต่คือความรู้สึกว่าต่อให้มีคนอยู่รอบตัว ก็ยังรู้สึกเหมือนเดินอยู่คนเดียวในโลกใบนี้ ความโดดเดี่ยวของ Starseed ไม่ได้มาจากการไม่มีใคร แต่เกิดจากการไม่มีใครที่รับรู้โลกภายในในระดับเดียวกัน Starseed หลายคนมีประสบการณ์ที่อธิบายยาก คืออยู่ท่ามกลางผู้คน แต่กลับรู้สึกแยกขาด ราวกับมองโลกผ่านเลนส์อีกแบบหนึ่ง ความคิดบางอย่างลึกเกินกว่าจะเล่า ความรู้สึกบางอย่างละเอียดเกินกว่าจะอธิบาย และคำถามบางอย่างเกี่ยวกับชีวิต ไม่มีใครอยากฟังหรือเข้าใจจริง ๆ ความโดดเดี่ยวจึงไม่ได้เกิดจากการถูกทิ้ง แต่เกิดจากไม่สามารถแบ่งปันตัวตนที่แท้จริงกับใครได้อย่างปลอดภัย บททดสอบนี้ทำให้ Starseed ต้องเผชิญหน้ากับความเงียบของตัวเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในความเงียบนั้นไม่มีบทบาทให้เล่น ไม่มีเสียงจากคนอื่นมาชี้นำ และไม่มีสิ่งรบกวนให้หลบหนี ความโดดเดี่ยวบังคับให้จิตวิญญาณหันกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ และนี่คือจุดที่หลายคนรู้สึกเจ็บปวดที่สุด เพราะต้องเผชิญกับความกลัว ความว่างเปล่า และคำถามที่หลบเลี่ยงมาทั้งชีวิต สำหรับคนทั่วไปความโดดเดี่ยวคือสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่สำหรับ Starseed ความโดดเดี่ยวคือห้องเรียน ชีวิตจะค่อยๆ ตัดสิ่งยึดเหนี่ยวภายนอกออกไปทีละอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคน ความสัมพันธ์ หรือภาพลวงตาของการเป็นส่วนหนึ่ง จนเหลือเพียงตัวตนที่แท้จริงอยู่ตรงหน้าเมื่อไม่มีใคร